ไกอาเพื่อสุขภาพ
วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของผู้สูงวัยกันนะคะ ว่าเป็นผู้สูงวัยอย่างไรให้มีความสุข หนึ่ง การยอมรับความเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่ของร่างกายจิตใจและอายุที่มากขึ้น สอง คือหมั่นทำกิจกรรมสร้างสรรค์หรือผ่อนคลายด้วยการดูรายการตลก วาไรตี้ทอล์กโชว์เป็นการเพิ่มความสุขให้กับตัวเองและมีอายุยืนนะคะ สาม ใช้เวลากับครอบครัวให้มาก อาจจะออกไปเที่ยวหรือรับประทานอาหารร่วมกับสมาชิกในบ้าน แค่นี้ก็ช่วยให้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นแล้วค่ะ สี่ ทำกิจกรรมที่ชอบทำสิ่งที่ตัวเองรัก เช่น ร้องเพลงเต้นรำไปวัดทำบุญ เข้าชมรมหรือหรือทำงานเพื่อสังคม กิจกรรมที่ว่านี้จะชักชวนเพื่อนๆหรือลูกหลานไปร่วมด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีผู้อาวุโสอยู่ที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนสูงวัยอยู่ที่บ้าน ถ้าท่านอยากทำอะไรอันนี้ต้องแบบส่งเสริมท่านนะคะ ท่านจะได้แบบว่าสามารถมีกิจกรรมหรือทางเลือกอื่นๆมาให้ท่านเบื่อนะคะ ห้า ดูแลร่างกายให้แข็งแรง โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีน ไม่สูบบุหรี่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย แปด ชั่วโมง หก ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเน้นการออกกำลังกายเบาๆ อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เช่นการเดิน การวิ่งช้า เต้นรำ รำมวยจีน เพื่อชะลอความเสื่อมของร่างกาย เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ เจ็ด เล่นเกมฝึกสมอง ฝึกความจำ และยังช่วยชะลอสมองเสื่อม เช่นการอ่านหนังสือ จดบันทึกประจำวัน การหยิบสิ่งของต่างๆด้วยมือ ข้างที่ไม่ถนัดเป็นต้นนะคะ แปด การปล่อยวางและคิดแต่สิ่งดีๆ ถ้าเราสามารถทำได้ตาม แปด ข้อนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้สูงวัยเอง หรือคนรอบข้างของผู้สูงวัยเองเนี่ย เราก็จะสามารถทำให้ครอบครัวสิ่งแวดล้อมเรามีความสุขได้นะคะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ ขอให้ความรู้นี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ